สนับสนุนรายการโดย พี่ปาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ รับตั้งศาล ถอนศาล ลงนะเมตตา ซื้อขายที่ดิน สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ LINE ID @par1303
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ อนัตตาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เนตร
สวัสดีครับ สบายดีนะ
ก็ก่อนหน้านี้ก็นิดนึงแย่นิดนึง
ฝนฟ้าตกเนี่ยมันทำให้เรา นะเป็นหวัดได้นะ อ่ะมาเข้าเรื่องกัน ขออนุญาตปรับเปลี่ยนชื่อเรื่องเพราะว่าน้องส่งมานี่ค่อนข้างจะดุเดือดสักหน่อย
ยาวไป
เอาประมาณนี้สาปคุณไสยเรื่องนี้เป็นไงอนัตตาเชิญเลยครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวตาจะเอ่ยถึงคุณใบเตยนะคะ
ครับ
คุณใบเตยเนี่ยเขาเป็นแฟนนิยายของตานะคะแล้วก็เป็นแฟนเล่าเรื่องผีนะคะหลายๆช่องเนาะเพราะเขารู้ว่าตาเนี่ยได้เล่าเรื่องผี เขาก็เลยลอง เอามาเล่าให้ฟังบ้างบอกว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องผีนะพี่ตาพี่ตารับได้ไหมเออมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณไสย
อืม
ตาก็บอกว่าได้หนูเล่าให้พี่ฟังได้เลย น้องเตยก็เล่าให้ฟังว่าน้องเตยเนี่ย พอเรียนจบมานะคะอายุ21ก็ต้องเข้ามาช่วยงานที่บ้านที่บ้านเนี่ยคือ ทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรโรงงานนะคะ
อืม
โรงงานผลิต พลาสติกอะ
อืม
เมล็ดพลาสติกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
ครับ
ก็คือฐานะดีเลยแต่ว่าพ่อน่ะเสียชีวิตไปเมื่อประมาณ5ปีที่แล้วพี่ชายอายุแค่27เนี่ยค่ะก็เลยต้องมาบริหารงานแทนพ่อเนาะ
อืม
พี่ชายเขาชื่อว่าใบตองนะคะตัวเขาชื่อใบเตย
ครับ
อันนี้เป็นชื่อสมมุตินะคะ
ครับ
แล้วในขณะที่เขากำลัง มาอยู่กับพี่ชายเนี่ยก็ มีความรู้สึกว่า แม่ มีอาการเปลี่ยนไป ปกติแล้วแม่จะเป็นคนเรียบร้อย อยู่กับบ้านกับเรือนเหมือนกับว่าดูแลเรื่องในบ้านดูแลลูกๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
อืม
แต่อยู่ๆคุณแม่ก็
ครับ
ที่มีอาการผิดปกติเปลี่ยนไปก็คือมีการใช้เงินมือเติบแกจะโอนเงินไปที่ผู้ชายคนหนึ่งตลอดเวลา ในระยะแค่สัปดาห์ถึง2สัปดาห์เท่านั้น
อืม
แล้วโอนในระยะเป็นหมื่นๆนะคะ
อืม
จนเกือบจะถึง500,000น่ะ
ครับ
คือมันเกินไปแล้วมันไม่ใช่แล้วเวลาที่คุณแม่อยู่ที่บ้านเนี่ยคุณแม่จะมีอาการกระสับกระส่ายเหมือนกับว่าระแวงว่าจะมีใครโทรศัพท์มาหรือว่าอยากจะออกไปหาใครคนหนึ่งบอกว่าแม่อยากจะออกไปหาเพื่อน พอลูกถามว่าแม่จะออกไปหาใครมันมืดแล้วมันดึกแล้วแม่จะไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันอันตราย
อืม ครับ
แม่ก็ ไม่ได้แม่ต้องไปแม่อยากไปหาเพื่อนคนนี้มากแต่ก็ไม่เคยพูด พี่ชายก็เลยสะกิดบอกว่าเตยไม่เป็นไรปล่อยให้แม่ไป แล้วเราก็ไปตามดู ก็ตกลงกันพี่ชายน้องสาวก็ตกลงกันแล้วก็รอให้แม่ออกจากบ้านแล้วก็แอบเอารถมอเตอร์ไซค์ของคนงานน่ะค่ะขับตามไปดู
อืม
จนไปรู้ว่าแม่น่ะไปจอดรถอยู่ที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะหลังหนึ่ง
อืม
แล้วตอนที่แม่ลงจากรถเนี่ยกุลีกุจอเลยค่ะรีบวิ่งเข้าไปในบ้านนั้นแล้วก็ไปเจอผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
ครับ
อายุประมาณยังไม่ถึง30นะคะคือออกมากอดแม่ ออกมากอดมาหอมกันน่ะค่ะหน้าบ้านเลย
อืม เออ
มากอดมาหอมกันในขณะที่แม่น่ะอายุ50แล้วแต่ผู้ชายคนเนี้ย
ครับ
น่าจะยังไม่ถึง30รูปร่างก็ดีหน้าตาหล่อคมเข้มเลย บอกว่าเอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างงี้มันคือชู้สาวอยู่แล้ว ลูกก็ <tsk> ไม่ไหวแล้วทำไมแม่มีอาการแบบนี้ก็เป็นห่วงนะคะ
อืม
แล้วก็ จะเอายังไงดีก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะเข้าไปก็มันเรื่องของแม่เราก็ไม่กล้า ก็เลยกลับมาบ้านมาตั้งหลักกันแล้วก็คุยกัน พอถึงเวลาที่แม่กลับมา มันก็ข้ามวันไปอีกวันหนึ่งเลยนะคะพี่เนตรเหมือนกับว่าค้างคืนอยู่กับผู้ชายคนนั้นเลย
ครับ
แล้วก็เลยถามแม่อีกวันหนึ่งนั่งกินข้าวเช้าด้วยกันก็ถามว่า แม่แม่ไปหาผู้ชายคนนั้นทำไม มันมีอะไร ทำไมแม่ต้องโอนเงินให้เขาเยอะขนาดนั้น มันเรื่องของกู
อืม
แม่ไม่เคยพูดจาหยาบคายกับลูกแม่ดีกับลูกมาตลอดแต่นี่คือใคร
อืม ครับ
ลูกก็เกิดความสงสัยแล้วด้วยความเป็นเด็กอะนะคะเขาก็ไม่เข้าใจเขาก็เหวี่ยงวีนใส่แม่ทำไมแม่ทำอย่างงี้ล่ะแม่ไปโอนเงินให้เขาได้ยังไงก็เกิดการทะเลาะกันก็มีคุณใบตองนี่แหละค่ะที่คอยปรามน้องว่า
อืม
อย่าไปดุแม่ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
ครับ
แม่ก็ไม่กินข้าวเช้าสะบัดก้นเดินเข้าห้องไปเลย แล้วก็ไปได้ยินนะคะว่าแม่ก็ยังคุยโทรศัพท์กับผู้ชายคนนั้น ทีนี้เรื่องมันบานปลายถึงขนาดว่าตกลงแล้วลูกๆรู้แล้วว่าแม่คบกับผู้ชายคนนี้แม่ก็เลยตัดสินใจเอาผู้ชายคนเนี้ยมาอยู่ในบ้าน
ไอ้ยะอืม
ค่ะเอาผู้ชายคนเนี้ยมาอยู่ในบ้านในลักษณะของบ้านเนี่ยนะคะจะอยู่ในโรงงานก็เหมือนกับว่าแยกส่วนกับโรงงานแต่ก็อยู่ในละแวกเดียวกันพอมาถึงอะก็แนะนำตัวเลยว่าผู้ชายคนเนี้ยชื่อหนึ่ง
อืม
แนะนำตัวในฐานะว่าเป็น คนรักของแม่
อืม
พูดอย่างงี้เลยนะคะลูกอะได้แต่มองหน้ากันแล้วก็แบบว่า ทำไมแม่ถึงได้ทำอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ไว้หน้าลูกเลย แล้วที่สำคัญแม่พาคุณหนึ่งเดินไปแนะนำกับพวกคนงาน แนะนำว่าเนี่ยนี่คือคนรักของฉันนะจะเป็นนายผู้ชายของพวกเธออะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่เคยมีปฏิกิริยาอย่างงี้แม่ไม่เคยทำตัวแบบนี้ลูกๆได้แต่งงนะคะคนงานก็งงเพราะว่าคุณนายอะเคยเป็นคนดีดีกับพวกเขาทุกคนไม่เคยมาทำน้ำเสียงแบบเนี้ยว่าพวกเขาเนี่ยจะต้อง เชิดชูเทิดทูน คนรักของเขาซึ่งอายุน้อยกว่าพวกเขาตั้งเยอะ
ครับ
ค่ะแม้แต่ลูกชายเองอะลูกคุณใบตองเองอะ เข้ามาทำงานที่เนี่ยคนงานที่เนี่ยเขาทำงานกันมาก่อน เหมือนกับว่าเราเด็กกว่าก็ต้องไปสั่งเขาเนี่ยคุณใบตองก็เครียดเรื่องนี้
อืม
แล้วทีเนี้ยแม่ก็ดันมาทำอย่างงี้อีก พวกคนงานก็ไม่โอเค มันก็เหมือนกับว่าเริ่มปฏิวัติกันแต่ว่ายังดีว่ามีคุณใบเตยคุณใบเตยเนี่ยพื้นเพอยู่กับคุณย่าคุณย่าน่ะเป็นคนที่สอนให้คุณใบเตยรู้จักสวดมนต์ทำบุญมาตลอดนะคะ เพิ่งจะมาอยู่กับคุณแม่
ครับ
เมื่อตอนที่ ตัวเองเรียนมหาวิทยาลัยเนาะ ก็เลยเหมือนกับว่าก็มีความใจเย็นแล้วก็มีความเป็นเด็กน่ารักอะค่ะกับพวกคนงานก็เหมือนกับว่าหนูขอโทษแทนแม่นะอะไรอย่างเงี้ยคนงานก็เลยยอมเหมือนกับว่าเข้าใจคุณเตย
ครับ
แล้วทุกคนน่ะเขาก็พูดเหมือนกับว่าอาการของคุณนายน่ะแปลกๆนะ ลองเอาดวงอะไปดูเสียมั่งว่ามันเป็นยังไงหรือเปล่า
อืม
อืมมันไม่ดีเลย นายเขาไม่เคยเป็นอย่างงี้
ครับ
คุณใบเตยก็เลยได้แต่รับฟังอะนะคะแต่ด้วยตัวเองเนี่ยก็เครียดเรื่องงานเพราะว่าตัวเองก็ยังไม่เคยทำงานแล้วต้องมาทำงานมาทำบัญชีคุมลูกน้อง มันก็เลยเหมือนกับว่าลืมไปแล้วก็ปล่อยให้แม่เนี่ยกับคุณหนึ่งอะอยู่ด้วยกัน
อืม
เขาอยู่ด้วยกันตัวติดกันตลอด
ครับ
ชนิดที่ว่าไม่เคยเห็นหัวลูก ลูกก็ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องแม่ไม่รู้จะทำยังไง ต่อมาค่ะพี่ชายเริ่มหายไป ไม่ค่อยกลับมาทำงานเหมือนกับว่าจะไปติดต่อตรงนู้นตรงนี้แต่หายไป
อืม
ก็ไม่เข้าใจว่าไปไหนทิ้งให้ตัวเองเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงงานตามลำพัง
ครับ
วันหนึ่งพี่ชายก็กลับมา พร้อมกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อก้อยแนะนำตัวว่าเออเนี่ยแฟนพี่ เดี๋ยวจะมาเป็นพี่สะใภ้แล้ว อยู่บ้านเนี้ย
อืม
น้องสาวก็งง แล้วพี่ไปเจอกับคุณก้อยเมื่อไหร่
เออ
เพิ่งจะอาทิตย์กว่าๆพาเขาเข้าบ้านมาอยู่ในบ้านด้วยกัน
ครับ
อาการเหมือนแม่เลย หลงผู้หญิงคนนี้มาก เงินในบัญชีของโรงงานน่ะมันหายไปหลายแสนนะคะ
อืม อืมอืม
เอาไปทำอะไรไปซื้อ พวกกระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าแบรนด์เนมชุดแบรนด์เนมให้ผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
เปย์ไม่หยุด คุณใบเตยก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านฉัน ทำไมมันเป็นอย่างงี้ มันหาความสุขไม่ได้
อืม
ในขณะที่คิดว่าพี่ชายกับแม่น่ะมีความสุข แต่มันไม่ใช่นะคะ พอไปมองหน้าแม่ดีๆแล้วเหมือนแม่น่ะมีแววตาที่หมองคล้ำ
อืม
เหมือนเป็นคนที่ ไม่สบายแต่มีความสุขกับความรักประมาณนี้นะคะ
ครับ อืม
คุณใบเตยก็ ฉันจะทำยังไงดี ก็สวดมนต์แล้วก็เห็นน้ำมนต์ น้ำมนต์ในแก้ว ในขวดนะคะที่เวลาเราไปที่วัดเราก็จะเช่าบูชามาเหมือนกับว่า
ครับ อืม
เราก็ขอพรมประพรมน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนึกว่า ลองเอาน้ำมนต์ไปให้แม่ให้พี่ชายกินดูก่อนไหม เผื่อว่าอะไรๆมันจะดีขึ้น เขาไม่ได้นึกถึงคุณไสยเลยนะคะ
อืม
แล้วในขณะนั้นน่ะ ที่บ้านเขาก็จะมีแม่บ้านเนาะ แม่บ้านที่ทำความสะอาดอะค่ะ เขาก็จะเอาแก้วเยติของพี่ชายอะไปล้างทำความสะอาดเพื่อที่ว่าจะเติมน้ำแข็งให้ใหม่เนี่ย
ครับ
เขาก็เอาน้ำมนต์ ไปหยด แล้วก็บอกแม่บ้านว่าไม่ต้องพูดอะไร นี่น้ำมนต์ไม่มีอะไร ก็ไปเทใส่แก้ว พอเทใส่ปุ๊บ ก็มานั่งกินข้าวเช้ากัน ตอนเช้าก็นั่งกินกันตอนเช้าปกตินะคะ พี่ชายกินน้ำเข้าไป วิ่งเข้าห้องน้ำอ้วกแตก
อืม
น้องสาวก็ตกใจ รีบวิ่งเข้าไปดูนะคะ คือ ในอาเจียนน่ะ มันมีอาหารก็จริง ขออภัยสำหรับคนที่มาฟังนะคะ
อืม
มันก็มีอาหารก็จริง แต่ในความที่เป็นอาหารน่ะ มันไม่ควรจะมีน้ำมันสีดำๆ
อืม
แล้วมันก็มีเส้นผมด้วยนะคะ
อืม
เขาก็ เอ้ย ทำไมเป็นอย่างงี้ล่ะ แล้วคุณก้อยอะผิดปกติมาก ตะโกนบอกว่า ออกไป ออกไป อย่ามายุ่ง เดี๋ยวฉันทำความสะอาดเอง
ครับ
แต่คุณใบเตยไม่ยอมค่ะ เพราะเขารู้แล้วว่าแบบนี้มันผิดปกติ
อืม
เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายอาเจียนกองนั้นน่ะ เอาไว้
ครับ
แล้วนึกถึงเพื่อน เพื่อนคนหนึ่งที่มีพี่สาวเป็นคนที่มีเซนส์ ก็เลยส่งรูปเนี้ยให้เพื่อนดู แกฝากดูหน่อย ดูให้หน่อยว่า เนี่ยมันมีอะไร
อืม
เพื่อนน่ะพอเห็นน่ะรู้ทันทีเลยว่า เฮ้ย มันไม่ปกติจริงๆด้วย ก็เลยรีบวิ่งไปหาพี่สาวที่อยู่อีกห้องหนึ่ง ในบ้านตัวเองอะนะคะ พอรีบไปหาพี่สาว พี่สาวเห็นบอก นี่อ้วกใครอะ นี่ทำไมเป็นอย่างงี้ ขอดูหน้าคนที่อ้วกหน่อย ก็เลยถ่ายรูปหน้าพี่ชายน่ะไปให้เขาดู
อืม
บอกไม่ได้แล้วนะ พี่ชายแกน่ะ มันมีเงาดำๆมาอยู่ข้างหลัง
อืม
พี่ชายแกโดนคุณไสยนะ
ครับ
รีบพาไปอาบน้ำมนต์เลย ก็รู้ดังนั้นนะคะ ก็เลย ต้องหาวิธีอะค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยก้อยอะตามติดพี่ชายตัวเองแจเลย
อืม
มันผิดปกติมาก เราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ปรึกษากันกับเพื่อนว่าจะเอายังไงดี เพื่อนก็ ลองชวนเขาออกไปไหนก็ได้ แล้วแกรีบพาไปที่วัด แล้วก็บอกว่าในจังหวัดเนี้ยมันจะมีวัดวัดหนึ่งที่มีเกจิอาจารย์ดัง แต่ท่านมรณภาพไปแล้ว
ครับ
ก็ยังมีลูกศิษย์อยู่ ลองไปที่วัดนั้นดู ก็ออกอุบายหลอกพี่ชายว่า ตอนเนี้ยนะ มัน มีปัญหากับลูกค้า เราต้องไปคุยกับลูกค้า พี่ต้องไปกับเตยนะ ใบตองก็ยอมไปค่ะ
อืม
ทั้งๆที่ไม่สบายอย่างนั้นแหละ ก็ต้องไป พอไปเนี่ย ก็ไปที่วัด แล้วทำไมพามาที่วัด ตองก็ว่าอย่างนี้ ก็บอกว่า ไม่มีอะไร พามาไหว้พระก่อน ตอนแรกคุณตองก็จะไม่เข้านะคะ ก็เหมือนกับว่าจะมาทำไมแทนที่จะไปหาลูกค้า จะได้รีบกลับบ้านเพราะตัวเองอะคิดถึงก้อย
ครับ
ประมาณนี้นะคะ ทีนี้พอเข้าไปจอดรถเนี่ย มีพระรูปหนึ่งกำลังกวาดอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ พอเห็นสองคนเนี้ย ท่านก็ยืนมอง คุณ ใบเตยก็เลยรีบเดินมา
อืม
รีบจูงมือพี่ชายมา แล้วก็บอกว่าโยมนั่งตรงนี้นะ อย่าไปไหน นั่งรอตรงนี้แหละ ยังไม่ทันได้บอกอะไรเลยนะคะ พระรูปเนี้ยก็รีบเข้าไปในวัด เข้าไปในศาลานะคะ แล้วก็บอกลูกน้อง พวกเด็กลูกศิษย์แกนะคะว่าให้ช่วยเตรียมของเพื่อจะทำน้ำมนต์
อืม ครับ
ค่ะ แล้วลูกศิษย์น่ะก็มาเชิญทั้งสองเนี่ยขึ้นไปข้างบน แล้วก็บอกว่าโยม ตั้งจิตดีๆ พยายามสวดมนต์ เดี๋ยวอาตมานะจะอาบน้ำมนต์ให้ คือยังไม่ทันได้บอกอะไรก็บอกทันที แล้ว คุณเตยอ่ะก็เลยบอกว่าเอาพี่ตองไปเปลี่ยนเสื้อผ้าสิเขามีชุดขาวให้เปลี่ยน บอกว่าไม่ใช่ทั้งสองคนเลย โดนทั้งคู่
อืม
ไม่รู้ว่าตัวเองก็โดนด้วย ก็เลยต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทั้งคู่ แล้วพระท่านก็ให้พนมมือแล้วท่านก็ทำวิธีการของท่านนะคะ ก็คืออาบน้ำมนต์ให้
อืม
แล้วก็บอกว่าคุณตองน่ะโดนมากสุดเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ครับ
เขาจะเอาชีวิต
อืม
เขาอยากได้สมบัติไม่ใช่ความรัก
อืมอืม
ให้ทุกคนน่ะ นั่งอยู่ที่นี่ ให้คุณตองอยู่ที่วัดก่อน ห้ามไปไหนตลอด1สัปดาห์
อืม
เพราะถ้าเกิดกลับไปผู้หญิงคนนั้นจะเติมของอีก
ครับ
พระท่านบอกอย่างนี้นะคะ แล้วคุณเตยอ่ะก็เลยต้องกลับมา พอกลับมาบ้านเนี่ย คุณก้อยอ่ะรีบเดินแบบโมโหอะค่ะ ปึงปังปึงปังรีบวิ่งแบบออกมาจากบ้านอ่ะแล้วชี้หน้าบอก
อืม
มึงเอาพี่ตองไปไว้ไหน เอากลับมาเดี๋ยวนี้นะ
อืม
คือเหมือนเขารู้อะค่ะคุณเตยก็บอกว่า
ครับ
อืมก็ไปด้วยกันแต่เขาไปกับเพื่อนต่อนะก็ลองโทรหาเขาสิว่าเขาไปไหนก็คือแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง
อืม
ค่ะคุณก้อยก็โมโหใหญ่เลยคราวเนี้ยมันเริ่มสงสัยแล้วค่ะเพราะว่าพี่ชายตัวเองน่ะก็เจอแบบนี้ เอ๊ยพี่ชายตัวเองก็เจอแบบนี้แล้วแม่ล่ะ คราวเนี้ยไอ้ความสงสัยเนี่ยมันก็เลย คิดว่าจะหาวิธีการยังไง ก็เลยลองเอา กล้องวงจรปิดซื้อมาใหม่นะคะแล้วก็ติดตรงที่ คือในบ้านน่ะมันมีอยู่แล้วชุดหนึ่งแต่ว่าทุกคนน่ะเห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเอากล้องวงจรปิดที่เล็กกว่าเดิมตัวเล็กกว่าเดิมอะค่ะแล้วก็มาส่อง
อืม
ตามทางเดินตรงไหนก็แล้วแต่ที่ พวกเขาไม่รู้
อืม
อา พอติดไปแล้วเนี่ยได้ผลเลยนะคะ
ครับ
เพราะ กลางดึกคืนนั้นน่ะ เห็นเลยว่า คุณก้อยกับคุณหนึ่งอะ แอบคุยกันตรงระเบียงห้อง
อืม
ตรงทางเดินหน้าห้องอะนะคะคุยกัน
ครับ
คุยกันเสร็จแล้วพากันเดินเข้าไปในห้องที่ไม่มีใครอยู่เป็นห้องที่รับแขกค่ะบ้านเขาเป็นบ้านคนรวยอะเนาะเขาก็จะมีห้องสำหรับแขกอย่างเงี้ยพวกเขาก็พากันเข้าไปแบบจับมือกันเข้าไปด้วยนะคะ
อืม
คราวเนี้ยมันเริ่มสงสัยแล้วว่าสองคนเนี้ยต้องเป็นอะไรกันแน่ๆ ก็เลยยอม คุยกับเพื่อนนะคะว่าจะทำยังไงดีถึงจะรู้ว่าประวัติของสองคนเนี้ยเป็นอะไร เพื่อนก็เลยแนะนำว่า ก็ลองหานักสืบดูสิ มันแพงนะก็เหมือนกับว่าโทรไปแล้วก็ถามอะราคาแบบประมาณเกือบ50,000อะ
อืม
ก็ต้องยอมเอาวะ ยอมจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนักสืบคนเนี้ยก็เริ่มสืบให้ในขณะนั้นน่ะตัวเองก็เริ่มหาวิธีให้แม่น่ะหลุดพ้นจากตรงนี้เพราะว่าตอนเนี้ยเหมือนหนึ่งอะเขารู้แล้วเขาพยายามกักตัวแม่ไว้ในห้องอย่างเดียวไม่ยอมให้ออกมาเลย
อืม อืม
ทำให้คุณเตยเนี่ยไม่สามารถเข้าไปหาแม่ได้แม้แต่โทรติดต่อเนี่ยยังโทรไม่ได้นะคะ
ครับ
ทั้งๆที่อยู่แค่เนี้ย คราวเนี้ยพอคุณหนึ่งอะออกมาเอาข้าวคุณเตยก็เลยคิดออกว่า อ๋องั้นเราลองเอาน้ำมนต์น่ะใส่ในข้าวใส่ในน้ำที่หนึ่งอะจะเอาไปให้แม่กิน เขาก็ลองทำจริงๆค่ะเขาก็ใส่หมดทุกจานทุกแก้วไม่รู้ล่ะแก้วไหนเป็นของแม่
อืม
เขาแก้วไหนเป็นของหนึ่งใส่หมดทุกจานแล้วตอนที่คุณหนึ่งยกเข้าไปในห้อง คุณเตยอะก็ยืนรออยู่หน้าห้องนะคะแล้วก็ยืนรอฟัง
ครับ
แล้วก็เป็นจริงอย่างที่คิด เสียงคุณแม่อ้วกดังมาก อ้วกแบบอ้วก เหมือนจะหมดลมอะค่ะ เขาก็รู้แล้วว่าแม่เนี่ยต้องโดนแน่ๆ แต่วันนั้นน่ะมันเข้าไปทำอะไรไม่ได้เขาพยายามจะเปิดประตูเข้าไปอะแต่ไม่รู้ว่าคุณหนึ่งอะ
อืม
แอบมาเปลี่ยนกุญแจตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ
คือเขาก็ได้แต่ทำงานคุณหนึ่งอะก็อยู่ที่นี่เขาไม่สามารถเข้าไปช่วยแม่ได้ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงดี แต่ตอนหลังมาเนี่ยมันผ่านมาสัก2-3วันได้ นักสืบอะก็โทรศัพท์มาบอกว่ารู้แล้วนะว่าสองคนเนี้ย เขามีประวัติยังไง
อืม
สองคนเนี้ยมันมีหมายจับทางตำรวจด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าไปปอกลอกครอบครัวอื่นไม่ใช่ครอบครัวนี้อย่างเดียว
โอ้ โอ้ ครับ
คือเหมือนเขาก็จับได้แล้วก็ คือเขาเป็นสามีภรรยากันนะคะเขาเป็นแฟนกันแต่เขาไม่ได้จดทะเบียนนะคะ
อืม
เหมือนกับว่ามาปอกลอก คนหนึ่งได้ก็จะเอาผู้หญิงมาปอกลอกอีกคนหนึ่งคือพยายามเอาเงินของเขาอะค่ะ
อืม
แล้วบรรดาลูกๆนี่แหละที่จับได้ว่าทำคุณไสยว่ามาปอกลอกพ่อแม่ตัวเอง ก็เลยแจ้งความดำเนินคดีแล้วสองคนเนี้ยก็หนีเหมือนมีหมายจับอะค่ะ
ครับ
เขาก็เลยต้องหาวิธีช่วยแม่ให้ได้ คุณเตยเนี่ยก็ใช้ความ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยไปบอกกับคนงาน เล่าให้คนงานฟังว่าจะช่วยหนูหน่อยได้ไหมหนูพยายามหนูอยากเอาแม่เนี่ยออกมารักษา ตอนนั้นน่ะเพื่อนน่ะก็บอกแล้วว่าให้พาแม่น่ะไปที่สำนักแห่งหนึ่งที่เนี่ยเขาแก้ของโดยเฉพาะ
อืม
ให้พาไปที่นี่ เพราะว่าตอนเนี้ยแม่น่ะหนักแล้ว
ครับ
หนักยิ่งกว่าพี่ชาย พวกคนงานนะคะก็เลยเฮลาโลกันออกมามาช่วยกันเพื่อที่จะพังประตูเนี่ยเข้าไปช่วยแม่
อืม
แล้วก็ขับไล่สองคนเนี้ยออกไปจากบ้าน
ครับ
ชนิดที่ว่าไม่ให้เก็บของเลยนะคะคือไล่ออกไปเดี๋ยวนั้น ต้องไปเดี๋ยวนี้ สองคนนั้นน่ะได้ออกมาแค่โทรศัพท์มือถือของตัวเองเท่านั้น
อืม
แล้วก็โดนขับไล่ออกไปแล้วบอกว่าอ่ะก็ลองดูสิพวกนั้นน่ะก็อาฆาตบอกว่าจะเอาให้ถึงชีวิตจะทำให้พวกมึงอะล่มจมคือด่าคุณเตยด่าอย่างแรงคุณเตยก็บอกไม่กลัว เอาเลย
อืม
คุณเตยก็เลย พาแม่ไปที่สำนักแห่งนั้น แล้วก็ฝากพวกคนงานพวกแม่บ้านน่ะช่วยดูบ้านก่อนเพราะตอนนี้มันไม่เหลือใครเลยมันไม่มีใครอยู่บ้านตัวเองก็ต้องพาแม่ไปที่สำนักแห่งเนี้ย
ครับ
แม่ก็ คือแกเบลอแล้วอะค่ะ
อืม
แกไปถึงสำนักนั้นน่ะแกก็งงพามาทำไมหนึ่งไปไหนทำไมไม่พาแม่ไปหาหนึ่ง
อ๋อ
พูดพร่ำอยู่แต่อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วหมอท่านนั้นน่ะเขาก็เลยบอกว่าอ้าวพาแม่เองมานั่งตรงนี้ บริกรรมคาถาแกก็ทำทุกอย่างนะคะ แล้วบอกว่า คุณเตยน่ะด้วยความแค้นน่ะ เขาก็บอกว่า หมอ คุณไสยเนี่ย ส่งตีกลับไปให้มันน่ะให้ตายตกลงไปนรกเลยนะคือพูดให้คุณหมอเนี่ยทำคุณไสยกลับ
อืม
คุณหมอก็บอกว่าอีหนูใจเย็นๆไอ้คุณไสยพวกเนี้ยเราแก้ได้
ครับ
มันก็ตีกลับไปที่เดิมนั่นแหละ
อา
เราไม่ต้องไปแช่งชักหักกระดูกอย่าไปต่อเวรต่อกรรม คือด้วยความแค้นนะคะของลูกเนาะทั้งพี่ชายทั้งแม่โดนทีเนี้ยพอคุณหมอคนเนี้ยทำพิธีกรรมให้แม่ แม่ก็กรีดร้องโวยวายอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พร่ำพร่ำหาแต่คุณหนึ่งหนึ่งช่วยด้วยหนึ่งช่วยด้วยอยู่แต่อย่างงี้นะคะ
อืม ครับ
คุณหมอก็พยายามช่วยเอาลูกศิษย์น่ะมาช่วยกันกดมาช่วยกันจับ เขาบอกว่า ต้องให้คุณแม่น่ะอยู่ที่สำนักแห่งเนี้ย เป็นเดือนน่ะเพราะว่าแกไม่ปกติ ไม่ปกติเลย
อืมอืม
ก็พยายามรักษาไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วในขณะที่แม่เริ่มมีสติขึ้นมา ตัวเองก็ถามว่าแม่แม่ไปเจอผู้ชายคนที่ชื่อหนึ่งอะได้ยังไง แม่ก็จำไม่ได้นะคะว่าไปเจอที่ไหน
อืม อืม
ถามอยู่อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันจนกระทั่งครบเดือนแม่เริ่มมีสติกลับมาแม่บอกว่าเจอผู้ชายคนเนี้ยที่ตลาดแค่เดินชนกันแค่นั้นเอง
ครับ
ค่ะ แล้วก็พร่ำเพ้อเหมือนกับว่าตอนกลางคืนก็จะเห็นหน้าแต่ผู้ชายคนที่ชื่อหนึ่งนี้ตลอด
อืม
ไม่รู้ทำไมอยากแต่จะไปหาแล้วรู้ด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน คือไปหาถูกบ้านถูกที่แล้วก็ทำทุกอย่างเขาขออะไรก็ให้เนี่ยแม่ผมไม่สบายก็โอนเงินให้เขา
อืม
ให้หมดทุกอย่างไม่ว่าเขาจะมีข้ออ้างมาอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
ครับ
ไม่เข้าใจตัวเอง เนี่ยแหละค่ะแล้วมันก็แก้ไปได้แต่ว่าคุณเตยก็ยังบอกนะคะว่าแม่ไม่ได้มีอาการเต็มร้อยก็คือเหมือนกับว่าบางทีก็ยังเบลอๆนั่งเหม่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ดีขึ้นกว่าเดิมมาก
อืม อืม ครับ
แต่พี่ตองเนี่ยกลับมาโอเคเลย ดีมากแล้วด้วย ส่วนนักสืบนะคะที่คุณเตยยังจ้างอยู่ให้ตามดูสองคนนั้นนะคะ เขาก็ได้ติดต่อกลับมาประมาณ หลังจากที่คุณแม่ออกจากสำนักนั้นนะคะ
อืม
ว่า ตอนเนี้ย สองคนนั้นน่ะ อยู่ดีๆไปขับรถนะคะเป็นรถเก๋งอะ
อืม
ขับรถเสียหลักเองอะค่ะกลางถนนน่ะ
เออเออ
แล้วก็พุ่งข้ามไปชนเสาไฟฟ้าอีกเลนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ทำให้คุณหนึ่งอะตายคาที่
โอ้
ส่วนคุณก้อยอะ เขาว่ากันว่าต้องอยู่ในห้อง ICU อยู่เป็นอาทิตย์แล้วก็โดนตัดขา
อืม
กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยอะค่ะพี่เนตร
ครับ
ก็เรื่องของคุณเตยก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
นี่คือความน่ากลัวของเรื่องคุณไสยนะผมว่า ฟังกี่เรื่องกี่เรื่องมันก็จะจบประมาณนี้ นะครับเพียงแต่ว่าเราจะไปเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องแล้วก็ไปเจออะไรมาแบบนี้นะครับนี่ก็ยังถือว่าโชคดีนะที่ได้กลับมาได้นะครับถึงว่าคุณแม่จะไม่เต็มร้อยก็จริงอ่ะแต่ว่าเรื่องของการแก้กันอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน พูดยากนะ บางคนเนี่ยหาแทบตายก็ยังหาอาจารย์ที่แก้ไม่ได้แต่บางคนเนี่ยเดินไปแค่วัดเนี่ยแล้วก็ได้น้ำมนต์มา แล้วก็ดื่มแล้วก็หายเลยก็มีนะครับซึ่งมัน เชื่อว่ามันเป็นบ่วงกรรมอาจจะเคยทำอะไรกันมาแล้วก็ชาตินี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้มาทำอะไรแบบนี้กันอีกครั้งหนึ่งแต่เชื่อเถอะครับการที่จะคิดร้ายแบบนี้เนี่ย มันได้ผลค่อนข้างรุนแรงนะครับไม่บ้าก็ตายไม่ตายก็พิการเจ็บป่วยเนี่ยมันก็มีประมาณนี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้มันยังอยู่คู่กับเราอยู่นะอยากให้หลายๆคนระมัดระวังตัวเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ย เรามีศัตรูเราอาจจะรู้นะครับว่าใครคือศัตรูเราแต่เรื่องของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่ามันจะมาเมื่อไหร่จะส่งมายังไงอะไรยังไงเนี่ยเราไม่รู้ได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการสร้างความดีแหละเนาะ
ค่ะ
นะครับเป็นเกราะป้องกันตัวเองเวลาที่มันโดนอะไรมันก็จะได้เบาหน่อยเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับ
หมั่นทำบุญไว้อะค่ะพี่หมั่นทำบุญสวดมนต์พวกเนี้ยค่ะมันจะเป็นเกราะป้องกันเรา
อืม ครับ อืม
ก็เหมือนตอนที่ตาดูดวงอะเนาะเขาก็บอกว่าดีนะที่พี่อะมีบุญคุ้มครองมันก็เลยทำอะไรพี่มากไม่ได้
อืม อืม
ประมาณนี้อะค่ะพี่
เออ เอาละครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะของสาปคุณไสยน่ากลัวกับเรื่องนี้นะครับอ่ะขอบพระคุณมากๆอนัตตาที่นำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ยังไงก็อ่ะให้น้องๆให้น้องฝากหน่อยเกี่ยวกับ
ได้ค่ะ
สิ่งที่น้องทำอยู่ก็คืออนัตตานิยายเสียงนะครับฝากหน่อยฝากหน่อย
ได้ค่ะตาก็ทำช่องนิยายนะคะก็มีแต่นิยายแหละค่ะแล้วก็น้องแมวเนาะ จะลงคลิปทุกวันนะคะของน้องแมวนิยายนี่ก็อาจจะวันเว้นวันบ้างนะคะถ้าใครชอบฟังนิยายนะคะนิยายจ๋าๆเลยเนาะ
ครับ เออ
นิยายรักอะไรเงี้ยก็เข้าไปรับฟังกันได้นะคะ
ครับ
นะ